Index 1,500 ก็แค่ปากซอยแต่ประเด็นปัญหาก็คือว่าไอ้ระหว่างทางที่มันจะไปถึง 1,500 เนี่ย มันจิตใจเราต้องมั่นคงจริงๆ <laughs> เพราะหุ้นหลายตัวไปไล่ตอนนี้มันก็มีเสียวอะแต่มันก็ยังมีโอกาสอีกหลายๆตัว
อ่า
ผมอยากจะแนะว่าถ้าเรามีหุ้นอย่างอเมริกาอยู่เนี่ย ให้ลดพอร์ตลงมาบ้างผมเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหุ้นอเมริกาน่าจะมีโอกาสในการปรับฐานนะมันก็จะเป็นอะไรที่อยากให้ระวังหุ้นอเมริกา นะครับลดพอร์ตลงมาไว้บ้าง นะฮะแล้วก็มาหันมาดูไอ้พวกหุ้นในบ้านเรานอกเหนือจากมีวายุติดพอร์ตเอาไว้แล้วสบายใจเวลาราคามันลงมา คือไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่าวายุจะไปซื้ออะไร คุณก็ไปซื้อวายุเลยจบนะอันนั้นอันที่หนึ่งนะจัดพอร์ตแบบง่ายๆทีนี้ถ้าเรามองหาหุ้นเนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้เป็นไอเดียในตอนต้นนะครับ มีเงื่อนไขราคายังไม่ค่อยขึ้น กำไรผ่านจุดต่ำสุดโน่นนี่นั่น ถ้าเราดูเนี่ยผมเชื่อว่ารอบเนี่ย หุ้นขึ้นไม่เท่ากัน ถ้ามองกันเนี่ยอย่างแรกเลยถ้าเราดู BGRIM เนี่ยง่ายๆนะ BGRIM เองนะกำไรปีที่แล้วก็อย่างยกตัวอย่างไปว่ามันประมาณ 1,900 ปีนี้เหลือ 1,700 ปีหน้ากลับไป 2,300 อย่างเงี้ย นะครับอันเนี้ยคือจะไปเทียบไซส์ว่ามันใหญ่เท่า GULF คงไม่ได้ นะซึ่งมันก็ต้องมาดูครับว่าออร์แกนิกของมันจริงๆแล้วมันได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับมันก็จะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันเบ่ง PE ขึ้นไปได้ในระดับหนึ่ง นะครับก็เป็นอะไรที่ดูละ ออร์แกนิกโอเค นะครับโรงไฟฟ้าที่มีอยู่มันก็ไปของมันเรื่อยๆน้ำมันลงแบบนี้เดี๋ยวสักพักราคาแก๊สก็ลง ประมูลโรงไฟฟ้าก็มีโรงใหม่นะก็ไม่จำเป็นต้องไปไล่ GULF ก็ได้ก็มาดู BGRIM นะครับจริงๆอ่ะเดี๋ยวคุณนาวต้องถามผมเรื่องหุ้นซิ่งแน่เลยแต่ว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนหุ้นซิ่งก็เปิดหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้น เอาจริงไม่ซิ่งก็มีซิ่งก็มีแล้วไป tag ดูอ่ะเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะด้วยนะ
อ่า
เป็นเล่นไปนะครับนึกอะไรไม่ออกนะ
ค่ะ
<laughs> เอาว่าขอบคุณครับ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  อันนี้สปอนเซอร์ใหญ่เราเอาจริงๆไปลอง tag ดูง่ายๆเลยไม่ต้องมานั่งคิดอะไรเยอะแยะอันนั้นวิธีการหาหุ้นซิ่งนะหรือแม้แต่ไม่ซิ่งก็แล้วแต่
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูไอ้นอกเหนือไปจากพวกนี้เนี่ยมีอะไรที่ผมคิดว่า มาซื้อกันนะวันนี้นึกถึง Advance จะไปทำ Data Center กับ GULF ราคามันอยู่เท่านั้นไปซื้อ GULF จะซื้อ Advance มันก็แพงอยู่นะซื้อไปเนี่ยแป๊บเดียวเงินก็หมดละ ก็มาดูไทยคมก็ได้ ราคามันก็แบบพอดีพอดีนะครับแล้วผมก็มองมันก็อยู่ในกลุ่มนี้นี่แหละ นะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่โปรเจกต์มันก็มีอย่างไปทำดาวเทียมที่อินเดียเงี้ย คือหลายคนบอกเฮ้ยมันอีกนานกว่าจะเริ่มรับรู้กำไรรายได้อินเดียโตไหมก็โตนะแต่เราก็ใช้ DCF กลับมาสิถ้าสมมติไอ้โปรเจกต์พวกนี้มัน run จะมีมูลค่ากี่บาท คิดกลับมานะครับซึ่งเรามันก็ดูแล้วมันมี upside นะครับเราก็แนะนำนะสำหรับตัวไทยคมถัดมา ผมจะประมาณเหมือนกับ คาราบาวเนี่ยถ้าหลายคนเห็นกันมาเนี่ยนะ ขายเบียร์นี่พลาดเป้าไปเยอะมากเลยนะคือเขาไม่ได้ขายนะเขาเป็นแค่ distributor แล้วไอ้พวกเครื่องดื่มชูกำลังเราก็รู้กันอยู่ นะมันเป็นอะไรที่ มันมาอยู่แล้วอะเวลาที่เศรษฐกิจฐานรากมันดีขึ้นสินค้าเกษตรราคามันดีขึ้นผ่านน้ำท่วมมีเงินเยียวยานะครับตอนนี้ราคาสินค้าเกษตรก็เริ่มดีขึ้นราคายางก็ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับไอ้พวกนี้มันก็โตไปตามเศรษฐกิจฐานรากนะไอ้นี่3ตัวนี้ผมว่าพอไหวนะกับราคาเท่านี้กับระดับดัชนีเท่านี้นะครับส่วนที่เหลือบอกแล้วให้ไปอ่านหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นเอา นะที่ผมมองว่าหนึ่งก็คือโอเคแหละถ้าอเมริกามันถดถอยเราคงหนีไม่พ้น นะครับ FED ลดดอกเบี้ยลงมา 0.5% แล้วบอกปีหน้าจะเอาลงอีกเยอะๆเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่เขาคงเห็น ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข ดัชนีภาคการผลิตที่มันไม่ดีมาต่อเนื่องเป็นปีแล้วนะฮะ ต่ำกว่า50ป้อแป้เอาไม่ขึ้น นะฮะแล้วมันก็ลามมาถึงการจ้างงาน นะว่าเราก็เริ่มเห็นว่าการจ้างงานของเขาก็มีการปรับตัวเลขลงมาใหม่ นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไอ้ตัวเลขที่เราเริ่มเห็นพวกอัตราการว่างงานพวกเงินเฟ้ออะไรทั้งหลายมันคือตัวที่มันตามมาทีหลังแล้วแต่เราเริ่มเห็น leading indicator พูดได้ง่ายคือตัวที่เราดูแล้วว่ามันชี้วัดมาแล้วเศรษฐกิจอเมริกามีความเสี่ยง ระวังไว้นิดหนึ่งว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยไอ้ที่เราเล่นกันเพลินๆเนี่ยเจ็ดนางฟ้าอะไรทั้งหลายเรามันจะกลายเป็นแม่มด นะ เล่นแล้วระวังไว้นิดนึงนะครับ